มีความสุขกันทุกคน ก็เป็นวันเช้าที่ ที่ ที่สองหรือที่สามเนาะ วันที่สาม วันที่สามเดือนพฤศจิกายน ทางไง อ๋อตายแล้วก็มาเผา เราก็เก็บดุก เสร็จเรียบร้อยทำบุญเสร็จให้หมด ลูกเขยยายเพชร <laughs> อะไรโตโตนะที่มาบวชอยู่ด้วย ขยัน ทำงาน โน่นอันนี้ ทำงานเนี่ยวิ่งเอาวิ่งเอา อะไรรถเฉี่ยวชน ทำงานมาดึกๆก็รถเฉี่ยวชนความตายไม่ได้เลือกกาลเลือกเวลา ไม่ว่าหนุ่มว่าแก่ เวลาของแต่ละบุคคลพวกเรายังไม่ถึงเวลานั้นก็ พยายามสร้างบุญสร้างอานิสงส์ให้เกิดประโยชน์กันมากมายละอกุศลเจริญกุศล เมื่อวานนี้ได้ทราบข่าวว่าคณะทางชาวระยองพากันมา ได้ทำบุญใหญ่เลยทีเดียว มากันกี่คน ได้ทำบุญใหญ่มาไม่ทันทำบุญกฐินก็เลยได้ทำบุญน้อย ว่าพากันเอากดเอาเต็นท์ไปพักเอาไว้ พักผ่อนนอนที่ศาลาริมน้ำขโมยขโจรไปยึดเอาหมดเลยอย่างนั้นนะ โทรศัพท์มือถือก็ชาร์จเอาไว้หลายเครื่องสี่ห้าเครื่อง ก็ ขโมยก็ไปยึดเอาหมดเห็นว่าชุดก่อนก็ไปลื้อกดหรือเต็นท์นะ ขโมยขโจรเนี่ยก็ลำบากโน่ เขาก็มาหาขโมย นี่มันเป็นยกให้เป็นกรรมของเขาเถอะ กรรมของเขาชอบขโมย มีวิบากกรรมต่อกันนั่นแหละ อยู่ไกลๆก็ได้มาให้เขาขโมยที่นี่ ถ้าไม่ได้มา ถึงที่นี่เขาคงไม่ได้ขโมย เรายกให้เป็นกรรมเสีย วิบากกรรมตรงนั้นก็ตกไปแล้วก็ให้อภัยเขา เราไอ้ไอ้ไอ้กฎหมายลงโทษไม่ได้ก็วิบากกรรมของเขาก็ลงโทษเอง ให้เราระวังทรัพย์สินเงินทองของเราเวลาจะชาร์จโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆก็ให้ชาร์จเวลากลางค่ำกลางคืนที่เราอยู่ด้วย หรือว่าเรานั่งเราอยู่ด้วย ไม่จำเป็นอย่าไปปักกดปักเต็นท์ตรงนั้นเลย ขโมยเนี่ยมันมาตลอดเวลามันเป็นแหล่งหาเงินแหล่งขโมยของเขาเลยทีเดียว ก็เห็นมีอยู่เป็นกลุ่มกลุ่มอยู่สี่ห้าคนพากันมา ไป ด้อมด้อมมองมองเผลอเมื่อไหร่ก็ ก็หยิบก็ฉวยเพราะมันเป็น อุปนิสัยของขโมย ก็เอาทีเราเผลอ มันเป็นแหล่งหากินเลยทีเดียว ยิ่งคนเยอะเท่าไหร่มันก็นั่นเข้ามาบางทีก็มาอยู่มากินอยู่ในวัดนี่แหละ คอยขโมยปีนั้นก็มาอยู่มากินในวัดจะตั้งเป็นเดือนเดือน พอจะจับได้มันหนีไปโรงเรียนไปถอดเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำโรงเรียนไปนู่น นั่น อุปนิสัยของคนมา สร้างบุญสร้างอานิสงส์มาไม่เหมือนกัน ไม่มีใครอยากจะเป็นขโมย แต่บางคนก็เป็นโดยสันดานก็มีบางคนก็เป็นโดยเหตุการณ์บังคับก็มี อย่าไปโทษคนโน้นอย่าไปโทษคนนี้บางทีมาวัดก็มาโทษว่าวัดทำไมมีแต่ขโมยอย่างนั้นก็ก็จะทำยังไงล่ะก็บอกกล่าวอยู่ทุกครั้งทุกคราว ให้เรามัดระวัง เท่าที่เราจะทำได้ บางทีเราก็ไม่อยากจะให้ของเราสูญหายขโมยก็หาโอกาสหาจังหวะ หลวงพ่อก็ขออาโทษทุกคนด้วย ให้ช่วยกันไม่จำเป็นก็ เอาปักกดปักเต็นท์อยู่ที่ศาลารวมเทพหรืออยู่ที่ ศาลาธรรมจักรหรืออยู่ที่นั่นก็ได้ไม่เป็นไรตรงนั้นมันใครไปใครมาแล้วมัน เป็นที่หมายตาของขโมยเลย ทุกครั้งทุกคราวบางทีก็ไปรื้อกดรื้อเต็นท์รื้อกระเป๋าสารพัดอย่าง เราเผลอเมื่อไหร่มันคอยจ้องอยู่ตลอดเวลา มากันทุกวันทุกวันทุกวัน เห็นแล้วก็น่าสงสาร เรามาสร้างบุญสร้างอานิสงส์เขากลับมาสร้างวิบากกรรมให้เขา มาช่วยกันร่วมแรงร่วมกายร่วมใจ จะได้ สร้างสะสมคุณงามความดี ให้มีติดตัวติดใจของเราไป ถ้าเรารู้จักดูแลใจควบคุมใจได้ใจของเราก็จะไม่ได้ทุกข์ได้กังวล เราก็จะได้อานิสงส์สูงขึ้นไปมากมายมหาศาล เป็นการสอบอารมณ์เราได้อย่างดี ถ้าคนเราเข้าใจในฐานของใจ แต่มันก็ไม่ เอ่อ เหมาะไม่สมควรที่จะมาขโมยของกัน คนเคย เคยขโมยก็แอบหาช่องทางอยู่อย่างนั้นแหละ เราก็แก้ไขเรานะเราก็ดูแลทรัพย์สินของเรามันขโมยไปก็ถือว่าได้ทำบุญได้ให้ทานให้ทานแบบไม่จำยอมเนาะ ไม่จำยอม กี่เครื่องล่ะที่มันไปแอบขโมยฮะ ถ้ากี่เครื่อง สี่เครื่อง ระวังนอนหลับหลับอยู่มันแอบถอดเสื้อผ้าขโมยเสื้อผ้านะ ต้องมีสติมี ตื่นขึ้นมาเอาเสื้อผ้าหายไปไหนมั้งนะ ขโมยมันขโมยไปแล้วนะ เป็นหน้าอย่างไรเนาะขโมยเนี่ย หลายเที่ยวทุกครั้งทุกครั้ง พอเป็นแหล่งที่มาขโมย มันเป็นวัดเปิดวัดกว้างแล้วก็อิสระ เปิดให้กว้างสำหรับทุกคน ทั้งคนดีคนไม่ดีเข้ามา ถ้าเป็นคนดีก็ ไม่ได้ลำบากถ้าคนไม่ดีนี่ เพียงมีเพียงแค่คนเดียวก็ทำให้สถานที่นั้นๆวุ่นวายท่านถึงให้ ให้พากันมีศีล มีธรรมศีลสมมุติ ตั้งแต่ข้อแรกถึงข้อที่ห้านั่นแหละศีลสมมุติ ศีลวิมุตติก็รู้จัก ละใจ ละกิเลสที่ใจออกให้มันหมดจด เพียงแค่ศีลสมมุติศีลโลกศีลสังคมก็ยังพากัน สร้างปัญหากันไม่จบไม่สิ้นก็เลยห่างไกลธรรม วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันที่ วันที่สี่เนาะ โอ้วันที่สาม วันที่หนึ่งก็ วัน ทอดพระมหากฐินกัน มาร่วมมารวมพลังช่วยกันสร้างมหาเจดีย์ กฐินปีหน้า ก็มี ทางคุณโยมทางอุทัยธานีก็มาจองเอาไว้ตั้งแต่ กลางปีที่ผ่านมา แล้วก็มีหลายคนหลายท่านที่มาจองร่วมกัน ทาง สาม เค แบตเตอรี่ ทาง อุทัยธานี ทางอุทัยธานีทาง ซีพี ทางกรุงเทพ ที่จะมาร่วมกฐิน ทางคุณแม่ของ ท่านเจ้าคุณ เมื่อคืนนี้ทางอุทัยทางซีพี ก็จะได้กำหนดวันอยู่จะได้มาร่วมกันสร้างมหา เจดีย์ใหญ่กัน พวกเรามีโอกาสได้มาร่วมมาร่วมมาช่วย โยมเราที่มาก็พากันไปช่วย ก่อกำแพงนะมีฝีมือ ก่อกำแพง อิฐบล็อกมีช่างพาทำ เดี๋ยวท่านเจ้าคุณจะให้ทำอะไร ทำไปด้วยสังเกตสร้างความรู้ตัวไปด้วย แล้วก็ดับความเกิดดับความคิดของใจไปด้วย มันคิดโกรธให้ขโมยให้ขโจรก็หยุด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 มันคิดเสียดายอะไรอาวรณ์ข้าวของที่เราอุตส่าห์หามาซื้อมามาขโมยไปมัน ก็หยุดอย่าไปคิดมันกูหาเอาใหม่ดีกว่าเก่างั้น อย่าไปทุกข์กับมันนะตั้งแต่ก่อนไม่มีเราก็ยังหามาให้มันมีได้ เราได้เราเราดูตัวใจมันจะเกิดนั่นแหละเราจะได้เห็นใจของเราได้เห็นธรรม ถ้ามันไม่มาขโมยใจกูกูไม่เห็นใจมันกูยกโทษยกอานิสงส์ตรงนี้ให้เป็นบุญ ก็มากระตุ้นให้เราเห็นใจตัวเราทีนี้เราก็จะดับจะละได้หรือไม่ก็มันดับไม่ได้มัน ไม่หยุดก็พยายามใช้สมถะเข้าไปดับเข้าไปหยุด ไม่มีใครอยากจะให้ ขโมยขโจรมันมาแอบมาลักมันก็มาลักของเรา เนี่ยแต่ในกุฏหลวงพ่อมันก็ยังไปค้นเลย ไปค้น วันนั้นมันไปค้นกุฏหลวงพ่อ ก่อน งานกฐิน นั่นไปค้นไปค้นบนตู้บนอะไรไปยกดู ยกดูแล้วก็ มันก็ลงมาหาหลวงพ่อนี่แหละหลวงพ่อก็ให้ตังค์มันอีกด้วย มันมันว่าเมียมันอยู่ในโรงพยาบาลนะจะตาย หลวงพ่อก็เลยเอาตังค์ให้ไปไปรีบไปดู พอออกจากกุฏิหลวงพ่อนะพอออกพอออกจากศาลา ออกจากศาลาหอฉันโยมก็มาลุมกอบเอา เขามาลุมกอบว่ามันไปขึ้นไป ค้นกุฏิหลวงพ่อเขามาลุมกอบถอด กุญแจมอเตอร์ไซค์ออกไม่ให้มันไป เขาจะยำเอา ก็ว่าอย่าอย่าไปนั่นเขาบอกให้ไปมันไม่ไปแล้วมันก็ เขาก็ลงโทษเอา เรียกตำรวจมาคงติดคุกไปหลายเดือนอยู่เหมือนกัน เห็นเขาค้นกระเป๋าไปเจอไอ้ทั้งปืนด้วย ทั้งโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตตั้ง สิบกว่าเครื่อง เขาป่านนี้ก็คงนอนอยู่ในคุกแล้วมั้ง วันที่มันขึ้น วันวันนั้นมันก็มานั่งถ่ายรูปหลวงพ่ออยู่ตรงนี้เห็นไหม นั่นแหละ หลวงพ่อบอกไปมันไม่ไป มันมานั่งถ่ายรูปอยู่ข้างหน้าเนี่ย พอออกจากนี้ไปเขาก็รอเอามันอยู่ตรงนั้นนะ มันก็มาขอตังค์หลวงพ่อว่าเมียมัน นอนป่วยอยู่โรงพยาบาลไม่มีตังค์สักบาทหลวงพ่อนะ แล้วก็เอาตังค์ให้มันให้มันรีบไปเที่ยวมันออกพ้นจาก หน้าหลวงพ่อไปเขาก็ดักเอา บอกให้ไปไม่ไปมันก็อย่างนั้นแหละกรรมมาถึง ไม่มีใครอยากจะเป็นขโมยกระโจร เพราะความหลง ทำให้เกิดทำให้เป็น เราก็ให้อภัยเสียวิบากกรรมก็ทำหน้าที่เขาเอง เรามาศึกษาเรื่องกรรมไม่หลงไม่ยึดติดในกรรมอยู่เหนือกรรม อยู่เหนือบุญเหนือบาปดับความเกิดของใจมีความสุขเอาความสุขที่ถาวร มายังประโยชน์มาสร้างกุศล อันนี้พูดสำหรับบุคคลที่จัดการกับจิตวิญญาณของตัวเองได้แล้วถ้ายังจัดการกับจิตวิญญาณของตัวเองไม่ได้เนี่ยมันมันมันทุกข์อยู่นะทุกข์มากเลยทีเดียว อ่ะตั้งใจรับพรกันอ่ะขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา อดทนอดกลั้นกับความคิดกับอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราหยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆด้วยการสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจพันธะภาระหน้าที่การงานต่างๆเราก็วางมา จนกระทั่งเข้ามาถึงวัดทีนี้เราก็มาดับความนึกคิดอีก โดยการสร้างความรู้สึกรับรู้ เวลาลมหายใจเข้าหายใจออกลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกเราก็หัดสังเกตหัดวิเคราะห์หายใจเข้าเป็นอย่างนี้หายใจออกเป็นอย่างนี้ใจมันนึกคิดไปแล้วก็พยายามดึงกลับมาอยู่กับลมหายใจใหม่ ฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆแล้วก็เจริญพรหมวิหารอบรมใจของเราบ่อยๆเวลานี้กำลังสติของเรายังไม่ต่อเนื่อง เพียงแค่สร้างกับทำให้ต่อเนื่องก็ยังยากลำบากก็เลยเอาไปอบรมใจไม่ได้เอาไปวิเคราะห์ใจไม่ได้เอาไปสังเกตใจกับอาการของใจใจกับอาการของขันธ์ห้าไม่ได้คิดก็รู้อยู่ทำก็รู้อยู่เราหลงอยู่ในความรู้ตรงนั้นอยู่เพราะว่าตัวใจนั่นแหละ คือตัวธรรม ตัวใจนั่นแหละคิดบางทีก็อาการของใจไปรวมกันอยู่เราไปมั่นหมายเอาความคิดตรงนั้นก็เลยทั้งหลงทั้งทั้งรู้ทั้งหลงไปด้วยกัน เราต้องมาสร้างความรู้ตัวตัวใหม่เอาไปใช้เอาไปวิเคราะห์ไปอบรมใจ จนเห็นใจคลายออกตามดูเห็นเหตุเห็นผลเข้าใจในหลักชัยของชีวิตของเรา เข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ว่าท่านสอนเรื่องอะไร การสร้างคุณงามความดีจะสร้างอย่างไรระดับสมมุติระดับวิมุตติ โลกธรรมเป็นอย่างนี้ท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขารอะไรรอบรู้คือสติปัญญาของเราเข้าไปรอบรู้ในกองสังขารรอบรู้วิญญาณในกายของเรา รอบรู้ในโลกธรรมแล้วก็รอบรู้แล้วก็รู้จักสร้างคุณงามความดีให้เกิดประโยชน์ต่อตนต่อท่านประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์มากประโยชน์น้อยประโยชน์ไกลประโยชน์ไกลอะไรควร อะไรที่จะนำความทุกข์มาให้นำความเดือดร้อนมาให้เราก็พยายามละเสีย นำความเดือดร้อนให้กับตัวเองให้กับคนอื่นเราพยายามยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้สูงสุดมันไม่เหลือวิสัยก็ต้องพยายามนะพยายามกันอาสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่งก็ยังดี ปากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันนะ